สวัสดีทักทายครับ วันนี้ก็พามาชมทะเล อีกรอบนะครับ ตอนเย็น บรรยากาศดีตอนเย็นนะครับ ก็มีหลายคนมาเล่นน้ำทะเลคลายร้อนกันนะครับ ตอนกลางวันไม่ไหวร้อนเหลือเกิน ก็มาตอนเย็นๆกันนะครับ ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะวันนี้ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ นั่ง ชมบรรยากาศตามร่มต้นไม้มั่ง อาบแดดมั่ง ก็มีหลายบรรยากาศหลายคน สวยๆ ก็พาเพื่อนเดินชมกันนะครับ บรรยากาศ น้ำทะเลตรงนี้มันไม่ลึกนะครับ คลื่นก็สวยงามอยู่ ก็เล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ส่วนส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยก็พาครอบครัวมาเล่นพาเด็กมาเล่นนะ ถ้าเป็นพี่น้องชาวต่างชาติก็ แบบครอบครัวก็มีเหมือนกันนะครับ แบบครอบครัวก็มีเหมือนกัน น้ำทะเล น้ำทะเลก็สวยอยู่นะครับ ดูคลื่น คลื่นและบรรยากาศสวยงาม <laughs> สวยงามทุกครั้งมา มาครั้งไหนก็สวย น้ำทะเล ยิ่งบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก คลื่นทะเลแบบนี้เล่นสนุกเหมือนกันนะคลื่นไม่แรงเกินไป ฟังเสียงคลื่นทะเล อ่าน่าเล่นน้ำหน่อย <laughs> เสียงดังกังวานคล้ายเสียงดนตรี นี่คือดนตรีธรรมชาตินะครับ ดนตรีธรรมชาติ ที่ขับกล่อมเรา เสียงจากธรรมชาติ โอเคครับ เดินชมกันต่อนะครับ น้ำทะเลน่าเล่นมากเลยวันนี้ โอ้โห ได้บรรยากาศจริงๆ น้ำทะเล บางคนก็นั่งนอนอาบแดด ส่วนมากจะเป็นพี่น้องชาวต่างชาติที่นอนอาบแดด ถ้าเป็นคนไทยก็นั่งชม อยู่ใต้ต้นไม้ ดูคลื่นนะน่าเล่นมากนะครับคลื่นวันนี้ คลื่นดีวันนี้คลื่นดีน่าเล่นมาก ดวงอาทิตย์ก็ลับต้นไม้แล้ว ก็พาเพื่อนเดินชมนะครับชมบรรยากาศกันครับ ก็โอเคครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ